สวัสดีวันพฤหัสค่ะ มื้อนี้ฉวีวรรณมีเรื่องอยากมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ ก็คือตอนนี้กำลังเตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อที่สิไปเพลอยู่วัดเนาะค่ะ การเตรียมก็สิมีอาหารคาวสามอย่าง หวานหนึ่งอย่าง สิเป็นผลไม้ก็ได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมการแล้วเนาะค่ะ ก็คือมีกระติบข้าวเหนียวหนึ่งอย่างเนาะค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้ฉวีวรรณก็ได้เตรียมสำหรับข้าวปลาอาหารเนาะค่ะ มาถึงบริเวณวัดละค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็เป็นบรรยากาศวัดบ้านนาคำใหญ่ ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ร่มรื่นเนาะค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ได้นำข้าวปลาอาหารเนาะค่ะ ไปถวายพระคุณเจ้าไว้แล้วเนาะค่ะ ก็เลยอยากพาชมบรรยากาศรอบๆวัดค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ได้ไปสักการะกราบไหว้แล้วเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะ นี่เป็นศาลาการเปรียญเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็ได้นำข้าวปลาอาหารไปขึ้นไปถวาย แล้วก็เลยลงมาด้านล่างก่อนเนาะค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์นี่ค่ะ วัดบ้านนาคำใหญ่เนาะค่ะ สวยงามค่ะ บริเวณวัดเนาะค่ะ นี่เป็นหอระฆังค่ะ ด้านนี้สิเป็นด้านทิศตะวันออกค่ะ ที่เห็นข้างหน้าเป็นหอตีกลองเพล แล้วก็ประตูด้านทิศใต้ค่ะ เบิ่งบรรยากาศในบริเวณวัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉวีวรรณสิมาเล่าสู่ฟังค่ะว่าในหมู่บ้านมีขนบธรรมเนียมประเพณีจั่งใด มื้อนี้จั่งได้มาเพลวันพฤหัสเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งด้านหลัง แล้วก็สิเล่าสู่ฟังนำเนาะค่ะว่า ฉวีวรรณก็ได้สอบถามยายมาเนาะค่ะ คือยายเพิ่นอายุ 74 ปี ว่าอยู่บ้านเฮามีการแบบตอนเช้าก็สิมีเวรมาจังหัน จังหันก็คือเตรียมสำหรับข้าวปลาอาหารแบบที่ฉวีวรรณนำมาในมื้อนี้นะคะ เสียงจิบจิบเจื้อยแจ้ว เป็นเสียงนกฮ้องค่ะ ธรรมชาติร่มรื่นแฮงค่ะ ก็คือสิมีเวรทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ครบ 7 มื้อเลย ตอนเช้า แล้วก็ตอนฉันเพลเนาะค่ะ ก็สิมีการจัดเตรียมการทุกคน บริเวณเวรที่ต้องมาในแต่ละมื้อ แต่ละตอนเช้าช่วงจังหันเนาะค่ะ ก็สิเตรียมข้าวปลาอาหารมา ทุกคนก็คือสิฮู้กันตลอดนะคะ ที่เห็นสิเป็นต้นโพธิ์ใหญ่อายุเป็นร้อยๆปีเนาะค่ะ อยู่ด้านหลังของวัดค่ะ ก็คือยายเพิ่นบอกว่าตั้งแต่เพิ่นเกิดมาน้อยเท่าใหญ่นี่ล่ะค่ะ ก็สิฮู้ว่าต้องมาเพล ต้องมาจังหันในมื้อใด แต่ละคนสิฮู้หมดเลยค่ะ คือเพิ่นมีการแบ่งพื้นที่ไว้ตั้งแต่ก่อนยายสิเกิดนะคะ ก็แสดงว่าปฏิบัติกันมาเป็นระยะเวลาก่อนค่ะ ก็คิดว่าเป็นร้อยๆ ปีค่ะ ตอนนี้พระก็ฉันเพลแล้ว แล้วก็ให้พรเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็กำลังสิเตรียมโตกลับเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ